เสี่ยบอมเล่นตอมะพร้าวนั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่เหลืออีกหนึ่งตอ ก็ เกือบเสร็จแล้วล่ะ ตอขนาดนี้นี่ สบายมากเลยแต่ถ้ามันโล่งๆอย่างนี้นะ ถ้า มันติด บ้านติดไรนี่ก็ขุดยากหน่อย ใช้เวลา อ๋อ ย่ามาง่าย <laughs> ไม่ง่ายนะ ตอนนี้มันจะยากกว่าเขานิดหน่อย รากลงลึกกว่า โอ้ย เสียงนี่ลั่นปึ๊กลั่นปึ๊กเลย เออ ใช่ว่าต้นมะพร้าวนี่เอาง่ายนะ ต้นไหนง่ายก็ง่ายต้นไหนยากก็ยากนะ รากเยอะ แต่นี้ดินทรายนะขุดง่าย ถ้าเจอดินแข็งๆนี่เว้ย ต้องห่างห่างกว่านี้หน่อย ไม่งั้นเจาะไม่เข้า ตรงนี้เจ้าของจะทำเป็นโรงรถ อ๋อขนาดนี้เรายังไม่โยกอีกนะ ปึ๊ก เสียบอมนี่ไม่รีบนะ ค่อยค่อยเจาะ เอ้ ไอ้ต้นฝั่งนี้นี่ง่าย แต่ตัวนี้อาจจะ รากยาวไปหน่อย แต่ต้นเท่ากันนะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ ใช้วิธีงัดเลยนะ ต่อมะพร้าวนี่ไม่ใช่ว่าจะเน่าง่ายๆนะก็นานอยู่นานเรียบร้อยโอ้ยนี่รากยาวกว่า โอ้หลายใช้เวลาหลายปีครับกว่าจะเน่าเนี่ย นี่ขนาดตอเล็กไง ตอต้นมะพร้าวน้ำหอม ถ้าโตใหญ่ก็ยากกว่านี้อีก ใหญ่มากก็ยกไม่ไหวต้อง ใช้วิธี วิธีกลิ้งเอา ครับเสี่ยบอมจะอุ้มขึ้นแล้ว อันนี้ก็ประมาณ สองสามร้อยโลมั้งนี่ อ้าวผมเลย งั้นหมด กะว่าหมดหน้าดินประมาณ หนึ่งคิวนะ ดินขาดตรงหลุมนี้ประมาณหนึ่งคิว <laughs> เศษหญ้าไม่เอาออกก่อน กิ่งมะพร้าวไม่เอาปัดออกก่อน อ่าก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ